สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า สมเด็จพระบรมราชาที่สี่ มีพระนามเดิมว่า สิน พระราชบิดาเป็นคนจีนแต้จิ๋ว และได้สมรสกับหญิงไทยมีนามว่านกเอี้ยง ภายหลังเป็นกรมสมเด็จพระเทพามาตย์ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ และได้สวรรคตเมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า มีพระชนมายุได้ สี่สิบแปด พรรษา รวมสิริดำรงราชสมบัติทั้งหมด สิบห้า ปี มีพระราชโอรสทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด พระองค์ และพระราชธิดา เก้า พระองค์ รวมทั้งสิ้น สามสิบ พระองค์
พระราชกรณียกิจที่สำคัญในรัชสมัยของพระองค์คือ การกอบกู้เอกราชจากพม่า ภายหลังการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง โดย ขับไล่ทหารพม่าออกจากราชอาณาจักรจนหมดสิ้น และยังทรงทำสงครามตลอดรัชสมัยเพื่อรวบรวมแผ่นดิน ให้อยู่ภายใต้การปกครองของขุนศึกก๊กต่างๆ ให้เป็นปึกแผ่นเช่นเดียวกับการขยายพระราชอาณาจักรเขตออกไปอย่างกว้างขวาง นอกจากนี้พระองค์ยังทรงมุ่งมั่นฟื้นฟูประเทศในด้านต่างๆ ให้กลับ คืนสู่ภาวะปกติหลังสงคราม ทรงส่งเสริมทางด้านเศรษฐกิจ ศาสนา ศิลปธรรม วรรณกรรม และการศึกษา เนื่องจากพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อแผ่นดินไทย รัฐบาลจึงได้ประกาศในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปีเป็น วันสมเด็จพระเจ้าตากสิน และยังทรงได้รับสมญานามว่ามหาราช ขอบคุณครับ